สวัสดีค่ะเด็กๆ วันนี้ครูแพรกับครูบัวจะมาชวนเด็กๆทำกิจกรรมยามเช้ากัน เอ๊ เด็กๆคิดว่าเราจะมาทำอะไรกันคะวันนี้ บัววันนี้เราจะมาเล่นเกมอะไรกันคะ
เกมวันนี้นะคะคือเกมหนูทำได้ค่ะ
เดี๋ยวเราไปดูอุปกรณ์ในการเล่นกันนะคะเด็กๆอ่าเด็กๆรู้จักไหมเอ่ยอันนี้เรียกว่าอะไร
ส้อมค่ะ
โอเค ชิ้นที่สองนะคะ
เป็นแก้วน้ำนะคะ
อุปกรณ์ชิ้นสุดท้ายค่ะเด็กๆอันนี้
หลอดค่ะ
ค่ะ เดี๋ยวเราไปเริ่ม การเล่นกันเลยค่ะเด็กๆ
วิธีการเล่นนะคะให้เด็กๆนำหลอดนะคะมาวางกองไว้บนโต๊ะแบบนี้นะคะจากนั้นใช้ส้อมค่ะที่มีซี่ๆเล็กๆสี่ซี่แบบนี้ ต่อลงไปในหลอดให้ครบทุกซี่นะคะ แบบนี้ค่ะ เด็กๆหาเวลาเล่นนะคะเด็กๆต้องระมัดระวังเพราะส้อมมันอันตรายมันแหลมควรอยู่กับผู้ปกครองนะคะนี่นะคะครูบัวชวนครูแพรเล่นเกมนี้นะคะหรือเด็กๆอยากจะเล่นคนเดียวก็ได้นะคะเด็กๆเรามาเริ่มเล่นกันได้เลยค่ะ
เย้เข้าแล
บัวยังไม่ได้เลยค่ะครูแพ้รอีกหนึ่งช่องค่ะเรียบร้อยค่ะได้แล้วเหมือนกันค่ะ
ว
กิจกรรมนี้นะคะก็ช่วยให้เด็กๆมีทักษะในด้านความคิด การประสานสัมพันธ์ระหว่างมือกับตาและก็ฝึกทักษะในการวางแผนนะคะ เด็กๆคะลองไปทำดูนะคะครูบัวเชื่อว่าเด็กทำได้ค่ะเดี๋ยวเรามาพบกันใหม่ในคลิปหน้านะคะเด็กๆสำหรับวันนี้บ๊ายบายค่ะ